Let me see. โอ้ ได้ไม้โอ้ ได้หนูอีกแล้วนะคะ It's okay, come on. น้องแซนได้หนูตัวที่สองนะคะ น้องโมโดได้ตัวหนึ่ง It's okay, come on. วิ่งตามกัน Come on then. เมเล่ก็กำลังล่าเหมือนกันนะคะ น้องเมเล่นี่ถนัดล่ากระดูกนะคะ เมื่อวันก่อนก็ไปได้ขาวัวมา โอ้ ขาควายน้อยมานะคะ สามขาไม่รู้ใครตัดทิ้งไว้นะคะ ใช่ไหม นี่แหละค่ะ ความสุขที่ได้อยู่กับน้องหมานะคะ น้องหมาเป็นหมาที่ซื่อสัตย์นะคะ นี่ค่ะ ความสุขของเขา แลนโดโอ้ย you not eating, darling. แอะแลนเฮ้ย น้องแลนโดกินทั้งตัวเลยนะคะโอ้ยแลนโด boy กินเป็นตัวที่สองแล้วนะนี่หมอน้องแลน โอ้เดียเดีย เด็กๆก็มีความสุขสนุกสนานนะคะ ล่าหนู ยามเช้าๆนะคะ หนูในนา เยอะมากนะคะ โอ้ good boy. แลน give it to me. แลนโดอ่ะนี่ตัวที่สามแล้วนะคะ น้องแลนโดนี่กินทั้งตัวเลย โอ้แลนโดต้องไปหายาฆ่าเชื้อมาให้แล้วนะคะ Hello, darling. จัดไปนะคะ มื้อเช้าของน้องแลนโดสามตัวนะคะ กินสดๆเลย โอเค boy. นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ คนอื่นเขาวัวควายออกมาเลี้ยงนะคะน้องเราก็เอาน้องหมาออกมาวิ่งเล่นนะคะ ล่าหนูกันไปนะคะ น่าเบ้ Wait, what's this? What's this, boy? Come on. เห็นหนูวิ่งเมื่อกี้นี่นะคะ Here. Son, what's this? Bo. Now here. จัดเต็มนะคะเช้านี้ เด็กๆ ความสุขของพวกเขานะคะ ห้ามกันไม่ได้ น้องหมา5ตัวนะคะ น้องมีบุญนี้ตั้งแต่เก็บมาเลี้ยงนะคะ น้องมีบุญเป็นสาวแล้วก็เข้ากับพี่ๆได้ดีมากๆเลยนะคะ บางทีก็ขู่พี่ด้วยนะคะ ถึงจะตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ไม่ได้กลัวพี่เลยนะคะ บางทีนี่บูลลี่พี่ๆเลย พี่ๆก็ยอมน้องนะคะบางที โอเคบอย อ่ะ ตัวที่4โอเค give it to me come on good boy อ้าว น้องแซน good boy น้องโบโน่นี่ล่าอย่างเดียวนะคะ ไม่กิน แต่น้องแลนโดนี่ กินนะคะ Good boy come on then here come on What's this? Come on, Sam. Go. Me, come on. Go. เก็บภาพยามเช้าและความ น่ารักของน้องหมานะคะ มาฝาก นี่ค่ะ น้องหมาต่างสายพันธุ์นะคะ เข้ากันได้ดีมากๆเลย น้องหมานี้เขาจะฉลาดนะคะ เราต้องบอกต้องสอนเขา บางทีต้องบอกหลายครั้งนะคะ เหมือนเด็กๆ เขาก็จะจำได้นะคะ บางทีก็ต้องมี ไม้แข็งไม้อ่อนกับเขานะคะ ถ้าเขาทำดีก็จะให้รางวัลเขานะคะ ถ้าเขา ดื้อก็จะมี ไม้ เตรียม ไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากให้เขา เป็นน้องหมาที่ ดีนะคะเราก็ต้อง ฝึกสอนเขาต้องใส่ใจเขานะคะ โอ้ยน้องมีบุญ มีบุญหนอ come on อะไรอายมีบุญ โอ้ยแต่ละตัว โอ้เดีย ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับลงสวนแล้วนะคะ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ outdoor โอเค let's go come on. แสงแดดส่องสีทองสาดส่องมานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเดินไปเอาไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ที่เขามาตีกั้น คันนาไว้นะคะ เราเห็นเขาแบบ ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ก็เลยจะเอาไปใช้ทำ ค้างไอ้นั่น ค้าง มะเขือเทศนะคะ ความงามของธรรมชาติที่ท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ ดูพระอาทิตย์ ยิ่งมองด้วยตาเปล่านี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ระหว่างทางเดินกลับนะคะ ก็เห็น นี่ค่ะ ท่อนไม้ไผ่ ที่เขากั้นน้ำไว้ตอนที่หน้าฝนนะคะ คันนาก็ขาดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ไผ่ ที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ เก็บไป ทำไอ้ ที่ค้างมะเขือเทศนะคะ ขี้วัวกองเบ้อเร่อเลยนะคะ เดี๋ยวต้องหาถังมาใส่นะคะพรุ่งนี้เช้า นี่คือบรรยากาศข้างในโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรานะคะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมา สวยงามมากๆเลยนะคะ เช้านี้ก็มาลองตกปลาดูนะคะ ว่าจะได้พอป่นไหม จากนั้นก็ค่อยลงสวนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมในสวนของเรามีเรื่อยๆนะคะ บางทีเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ พวกมะเขือตัดแต่งใบของเขา แล้วก็วางกองปุ๋ยหมัก ถ้ามีแกลบเราก็แกลบมา เกลี่ยๆนะคะ ขอบๆเป็นทางเดิน จากนั้นเปิดน้ำรดผักนะคะ แล้วแกลบก็จะกลาย เป็นแกลบเก่านะคะ พอโดนน้ำ นี่ค่ะ เทคนิคของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากกลับบ้านมาทำโคกหนองนา มาปลูกป่าให้แผ่นดิน ขอให้ทุกคนตั้งใจและลงมือทำ เราสำเร็จและมีความสุขแน่นอนค่ะ